สวัสดีค่ะคุณแคปโครเชต์ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะจะเป็นตอนที่3นะคะของการถัก เสื้อนะคะลายเกล็ดมัจฉานะคะหรือว่าลายเกล็ดปลานะคะ อาจจะนานหน่อยนะคะเพราะว่าคุณแคปติดภารกิจที่โรงเรียนนะคะนานมากเลยเพราะว่าต้องทำข้อสอบทำอะไร กว่านักเรียนจะปิดเทอมนะคะ ก็ตอนนี้นักเรียนปิดเทอมแล้วก็มีโอกาสมีเวลาในช่วงที่รอก็ให้เพื่อนๆไปถักนะคะช่วงคอมาให้พร้อมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆท่านใดที่ตามนะคะก็น่าจะถัก ได้พร้อมกับคุณแคปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ การถักลายนี้คุณแคปมีวิดีโอไว้ให้ด้านล่างนะคะจะมีลิงก์การถักตั้งแต่เริ่มต้นให้เพื่อนๆดูด้านล่างนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะถักตามก็สามารถถักตามได้เลยค่ะ เรานะคะถักเสื้อตัวนี้นะคะด้วยอกด้วยสาวที่มีหน้าอกอวบนิดนึงนะคะ 44-46 ค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไซส์เล็กกว่านะคะก็สามารถไปดูวิธีการคำนวณดอกย้อนหลังได้ในตอนที่1นะคะในวิดีโอที่1ที่คุณแคปพาเพื่อนๆเริ่มต้นนะคะแล้วก็คำนวณจำนวนดอกนะคะของเกล็ด มัจฉาที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ค่ะวิดีโอนี้เราจะมาถักแยกแขนนะคะแล้วก็ถักช่วงตัวกันค่ะ นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการถักแยกแขนนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นช่วงคอนะคะเป็นช่วงคอยาวมาถึงช่วงไหล่ค่ะต่อไปคุณแคปก็จะพาเพื่อนๆแยกช่วงแขนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะเราก็จะมีตัวนี้ช่วย นิดนึงค่ะจะเป็นที่มาร์กจุดนะคะเป็นเข็มกลัดมาร์กจุด เวลาเราถักช่วงแขนนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆก็ ใช้เส้นได้ใช้ได้ ในการมัดเป็นจุดมาร์กก็ได้นะคะ ใช้เส้นไหมตัวนี้ค่ะหรือว่าอาจจะใช้คนละสีก็ได้ค่ะอันนี้คุณแคปได้สั่งซื้อมาแล้วก็เลยจะเอามาใช้นะคะ ทบทวนกันหน่อยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มถักค่ะ ในวิธีการคำนวณตัวนี้นะคะจะอยู่ในตอนที่1นะคะหรือว่าคลิปที่1นะคะเพื่อนๆเข้าไปตามได้เลย เราคำนวณนะคะสาวหน้าอก 44-46 เราใช้นะคะ เกล็ดปลานะคะหรือว่าเกล็ดมัจฉาทั้งหมด28แถวหรือ28ดอกนะคะทีนี้ใน28ดอกเราก็จะมาแบ่งเป็นช่วงแขน นะคะมาแบ่งเป็นช่วงแขน ด้านละ6นะคะ2ด้านก็จะเป็น12แต่เราจะทำเป็นด้านละ6ค่ะ เพื่อนๆที่ดูอาจจะดูภาพไม่ออกนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจำนวนแถว28แถวค่ะ จะเป็นจำนวนแถว28แถวนะคะอันนี้คุณแคปจะนับเป็น1แถว2แถว3แถวมาแบบนี้นะคะในวิดีโอแรกที่เราคำนวณนะคะได้28แถวก็คือทั้งหมดนี้ทั้งด้านบนและด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแคปจะให้ดู ว่าพอเราถักแล้วเขาก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เราก็นับดูนะคะว่าเราได้ทั้งหมด28แถวไหมหรือว่า28ดอกไหมนะคะถ้าเราได้ก็แปลว่า เราจะถัก เราจะได้ใส่เสื้อไซส์สาวอวบด้วยกันนะคะ <laughs> ค่ะ มาดูต่อนะคะ28แถวก็คือตามนี้ค่ะเป็นวงกลมตรงนี้จะเป็นช่วงคอเนาะ ค่ะต่อไปเราจะทำเป็นแขนด้านละ6นะคะด้านละ6จะใช้ทั้งหมด12ดอก พอเราพับนะคะเราก็จะทำการพับครึ่งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเราก็มาดูที่จุดเริ่มด้วยนะคะ จุดจบหรือจุดเริ่มคือจุดนี้ค่ะเราจะต้องทำเป็น มุมนะคะหรือทำเป็นขอบด้านล่างนะคะโดยเราบอกว่าเราจะใช้เป็นช่วงแขนฝั่งละ7ใช่ไหมคะ ฝั่งละ6นะคะขออภัยค่ะ เราก็จะมาให้ตัวเนี้ยจุดเริ่มต้นของเรา เป็นจุดที่เริ่มใต้รักแร้นะคะเป็นจุดเชื่อมค่ะเพราะฉะนั้นเวลาพับคุณแคปก็จะ พับจำนวน3นี้ นะคะเป็นด้านหน้าอีก3เป็นด้านหลังค่ะก็คือ1 2 3ด้านนี้เพราะนั้นเราก็จะทำการพับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่งคอเสื้อของเราค่ะ เราพับครึ่งแบบนี้โดยนะคะ เราพับครึ่งเราก็ดูด้วยค่ะว่าถ้าเราจะพับครึ่งเราต้องพับให้เป็น ครึ่งของช่วงดอกแบบนี้นะคะ เราก็พับเข้าค่ะ พับเข่าแบบนี้นะคะ เราก็ดูว่าเขาตรงกันไหมคือถ้าเราพับครึ่งไม่ตรงเนี่ยก็จะ มีส่วนที่ทำให้เสื้อของเรามันเบี้ยวหรือว่ามันใส่แล้วแขนมันไม่ตรงกันนะคะอาจจะสังเกตว่าตรงนี้คุณแคป จุดเริ่มของเรานะคะให้อยู่ด้านที่จะใช้เชื่อมหรือด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะนับไป1 2 3 4 5 6ตรงนี้เราก็จะมาเชื่อมกันค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เราจะทำแขนด้านล่างนะคะตรงนี้จะให้เป็นช่วงแขนของเราจะดูแขนเล็กไปใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะต้องมาเพิ่มตรงนี้อีกนะคะใต้รักแร้นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ แคปก็จะใช้เข็มกลัดนะคะ มาร์กไว้เลยค่ะ มาร์กไว้จุด แรกของเรา ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่มาร์กแบบนี้ก็ ใช้ด้ายมัดนะคะ ก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราจะได้แขน 6 1 2 3 4 5 6 ต่อไปอีกด้านหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งเราจะรู้ได้ยังไง จริงๆแล้วเราพับครึ่งแบบนี้ก็คำนวณไม่ยากค่ะ ถ้าเราพับครึ่งแบบนี้ก็คำนวณไม่ยากนะคะ ค่ะ พอเรามาร์กด้านนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะคำนวณไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาก็จะพับเป็นรอยไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าป้องกันให้เราป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ เราก็จะมาดูค่ะ เราคำนวณกันว่า28 แถวเราแบ่งเป็นแขนฝั่งละ 6 จะใช้ทั้งหมด 12 ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ 28 มาลบ 12 ก็จะเหลือทั้งหมด 16 นะคะ 16 ช่อง นะคะ จะเหลือทั้งหมด 16 ช่องก็คือ 16 แถวแบบนี้ นะคะ จะเหลือช่วงที่เป็นตัวลงมาแบบนี้ค่ะ 16 แถว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ ถ้าเรามาร์กแบบนี้แล้วเราก็เย็บตรงนี้ติดได้เลยเนาะ แต่เพื่อความชัวร์เราก็จะมานับกันค่ะ เดี๋ยวเอาง่ายๆนะคะ ตรงนี้คุณแคปพับแล้วเป็น 3 ด้านบน 3 ด้านล่าง 3 ก็เป็น 6 แล้วเนาะ แคปจะลองใช้ตัวนี้มาร์กไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาร์กติดไว้เลยค่ะ เพื่อเวลาถักจะได้ไม่หลุด เราจะได้ไม่ต้องมาคำนวณหลายรอบนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมานับช่องโซ่หลายรอบค่ะ ค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราจะถักช่วงตัวลงมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วน3แถวนี้เราจะปล่อยเป็นช่วงแขนไปเลยเนาะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ มันจะเหลือทั้งหมด16แถวใช่ไหมคะ นี่ก็คือแถวนี้นะคะ ทีนี้ 16 ก็จะแบ่งเป็นด้านหน้า ครึ่งหนึ่งของ 16 ก็คือ 8 เนาะ ด้านหน้า 8 ด้านหลัง 8 บวกกันเป็น 16 นะคะ ที่ดอกที่จะเหลือเราก็มานับดูค่ะ ถ้าเรานับตรงแปลว่าถูกต้องนะคะ ด้านละ 8 นะคะ เอาด้านล่าง เอาด้านบนก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนะคะ มาดูด้านล่างบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงค่ะ ได้ทั้งหมด 16 เพราะฉะนั้นเสื้อของเราก็จะพอดีนะคะ พอดีก็คือใส่ช่วงแขนได้พอดีไม่รั้งแล้วก็เท่ากันนะคะ ก็จะทำให้เสื้อของเราสวยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มแยกช่วงแขนค่ะ เราจะเริ่มแยกช่วงแขนนะคะ ด้านบนเราไว้เป็น 6 แล้ว ด้านบนก็คือตรงไหล่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงช่วงไหล่ ทีนี้เสื้อเรามันจะเหลือช่วงใต้รักแร้ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงที่คุณแคปถักไว้ดีกว่า ที่คุณแคปอันนี้เป็นเสื้อลายพัดนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวด้านบนนะคะ ตรงนี้ที่เรานับ 6 เราจะเป็นด้านหน้าและด้านหลัง เราจะเหลือส่วนที่จะแยกคือใต้รักแร้นะคะ ใต้รักแร้ถ้าสำหรับเพื่อนคนที่เขาหุ่น สาวไซส์ไม่ใหญ่เหมือนเราเนี่ยเขาไม่ต้องเพิ่มจำนวนดอกเยอะเพราะว่าช่วงใต้รักแร้หรือว่าช่วงแขนเขาแคบเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นสาวอวบเราจะต้องเพิ่มจำนวนแถว นะคะเราจะต้องเพิ่มจำนวนแถวให้เยอะหน่อย แคปก็ลองวัดกับตัวเองแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะตรงนี้นะคะ เพิ่มด้านล่างนะคะ เพิ่มด้านล่างด้านบนเป็น6แล้วค่ะด้านล่างก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงที่จะเชื่อม ตัวนี้นะคะตรงที่เราจะเย็บเชื่อมกันเนี่ยค่ะถ้าเราเย็บแบบนี้เลยแขนเราเป็นยังไงคะแคบมากเลยสาวอวบอย่างเราก็จะใส่ไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องมาเพิ่มใต้รักแร้ให้กว้างขึ้นนะคะก็คือตรงด้านนี้ค่ะ คุณแคปก็จะเพิ่ม ด้านละ6นะคะไม่แน่ใจว่าจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวเราลองดูกันเนาะคุณแคปว่าจะเพิ่มด้านละ6ค่ะ ด้านนี้ด้วยนะคะด้านละ6นะคะเราก็จะ มาเริ่มถักกันค่ะ มาเลยค่ะ เราจะเริ่มด้านนี้ก่อนนะคะ คุณแคปจะพาถักช่วงตัวนะคะถักจากแยกแขนมาช่วงตัวค่ะส่วนแขนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเริ่มถักใหม่นะคะส่วนแขน ฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะพาถักแยกแขนแล้วก็มาช่วงตัวแบบนี้ค่ะ ถ้าเราแยกแขนได้เราก็ถักได้สบายเลยค่ะเพื่อนๆเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ อันนี้ เดี๋ยวยังไม่แก้เนาะหนีบไว้อย่างนี้ก่อน <laughs> ค่ะ ค่ะต่อไปวิธีการนะคะวิธีการเราก็จะเชื่อมจุดนี้กับจุดนี้เข้าด้วยกันค่ะแต่ก่อนเชื่อมเราจะเพิ่มจำนวนดอกให้ได้ทั้งหมด6ดอกนะคะเพื่อนๆอาจจะดูว่าเอ๊ะตัวใหญ่ไปไหม6ดอกแต่คุณแคปคำนวณแล้วเราสาวอวบสำหรับคุณแคปนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ามันกว้างไปก็ อาจจะถักลดลงมาสักเหลือ5ดอกก็ได้ค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ จุดช่องโซ่นี้นะคะเราจะเริ่มตั้งแต่จุดช่องโซ่ตรงนี้ค่ะ ดอกหนึ่งเราจะใช้โซ่ทั้งหมด4ช่องใช่ไหมคะเราก็จะทำเป็นช่องโซ่ก่อนเลยนะคะ วิธีการทำช่องโซ่ก็เหมือนกับตอนเราเริ่มต้นค่ะ เราก็ถักโซ่5ค่ะ4 5เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะพอได้โซ่5แบบนี้นะคะเราจะทำช่องโซ่ก่อน คุณแคปจะใช้ทั้งหมด6ดอกนะคะก็จะใช้ช่องโซ่ทั้งหมด ใช้ช่องโซ่ทั้งหมด เท่าไหร่คะ6ดอกใช้ช่องโซ่ทั้งหมด24ช่องนะคะเพราะว่าดอกหนึ่งใช้ทั้งหมด4ช่องค่ะ เราก็ถักช่องโซ่ก็คือพอ1คอลงมาแทงในจุดเริ่มต้นของเรานะคะแบบนี้ค่ะให้เกิดช่องโซ่ แบบนี้พอ1คอเก็บเลย1หลักค่ะ ก็จะได้เป็น1ช่องโซ่แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า1ช่องโซ่ค่ะ ต่อไปค่ะเราจะถักให้ได้ทั้งหมด นะคะ24ช่องเดี๋ยวคุณแคปทำเป็นตัวอย่างให้อีกรอบนะคะถักโซ่5ค่ะ3 4 5แบบนี้พอ1คอก็คือพันหัวเข็มค่ะแทงเข็มลงในจุดเริ่มต้น จะผ่านเส้นด้ายแบบนี้นะคะ ค่ะ ดึงขึ้นมาหน่อยนึง แบบนี้ค่ะ ก็จะเกิดช่องโซ่แบบนี้เนาะอันนี้เป็นช่องที่2แล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำทั้งหมด24ช่องด้วยกันนะคะเราจะทำช่องโซ่ทั้งหมด24ช่องค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะพอเราได้ช่องโซ่นะคะที่เราถักก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมจุดนี้ค่ะ จุดด้านล่างตรงนี้นะคะจุดด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราก็เชื่อมปกติเลย เราพอถักได้ความยาวแล้วเราก็มาควักธรรมดาในชิ้นล่างค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นชิ้นบนตรงนี้จะเป็นชิ้นล่างค่ะ อันนี้เราก็มา เกี่ยวลงไปเลยค่ะ ควักธรรมดา1ครั้งนะคะ ไม่พันหัวเข็มนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็พอเชื่อมแบบนี้แล้วเราจะถักยังไงนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะพอเชื่อมมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่มันก็จะมีติ่งตรงนี้ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใต้วงแขนของเราค่ะดูสิคะแขนใหญ่มากเลยแขนคุณแคปใหญ่มาก เพื่อนๆคะถ้าตรงนี้ของเพื่อนๆช่วงแขนไม่กว้างก็ไม่เป็นไรนะคะก็อาจจะลดจำนวนดอกได้เหมือนที่คุณแคป ได้บอกเพื่อนๆไปตอนแรกค่ะตรงนี้จะเป็นช่วงแขนของเราค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นช่วงตัวพอเราเชื่อมแบบนี้แล้วเราจะไปยังไงต่อนะคะพอเราเชื่อมแบบนี้แล้วก็เป็นว่าเราใช้งาน2ชิ้นนี้พร้อมกัน เราก็จะเริ่มได้ตัวเสื้อค่ะคุณแคปก็จะพลิกมาแบบนี้ค่ะ พลิกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ จะเห็นว่า เราก็จะถัก นะคะ ต่อไปเราก็จะถักปกติค่ะ ถักปกติมาที่ตรงนี้ค่ะ มาที่ช่วงเสื้อตรงนี้นะคะ มาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้นะคะ เราจะเริ่มยังไงก็คือเราก็ถักเหมือนดอกทั่วๆไปค่ะ คือเราก็จะเริ่มแถวที่1ของดอกที่5นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มถักตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มถักตรงนี้มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอมาถึงตรงนี้เนาะ อาจจะอธิบายแบบเร็วหรือช้า นะคะ เพื่ออยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเราจะถักเป็นช่วงตัวยังไงนะคะ ค่ะ พอมาแบบนี้แล้วเราก็จะมาถักด้านนี้ค่ะ ถักช่วงตัวนะคะ มาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้เลยคือจุดนี้เนาะ มาเลยค่ะ เริ่มต้นแบบ เหมือนเดิมค่ะ คือถักโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 มาด้านนี้เลยค่ะ ชิ้นบนทิ้งไปเลยนะคะ ชิ้นบนเดี๋ยวเราไปรอบที่2นะคะ เราก็มาแทงเข็มลงในจุด หลักที่5นะคะ เราก็นับไปเลยค่ะ อันนี้อาจจะดู จริงๆแล้วนี้เราเชื่อมแล้วเราจะถอดเข็มกัดเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแคปจะถอดเลยนะคะ ถอดเลย แบบนี้ค่ะ จะได้ดูง่ายขึ้นเนาะ แทงเข็ม ตรงนี้ก็น่าจะไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ เพื่อนๆน่าจะ ถ้าใครที่ถักตามคุณแคปน่าจะเริ่มได้นะคะ ก็คือมาแทงเข็มควักธรรมดาลงในหลักที่5ค่ะ ต่อไปก็ถักโซ่5ค่ะ 3 4 5 ถักพอ1คอลงในช่องนี้นะคะ ถักพอ1คอ3ครั้งค่ะ ลงในช่องกลางนะคะ 2 และ 3 ค่ะ เดี๋ยวคุณแคปจะถักทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่2ค่ะ ต่อไปค่ะ ถัก พอ1คอลงในช่องเดิม3หลักนะคะ 1 2 และ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ ถักโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ แล้วก็ ควักธรรมดาลงในหลักพอ1คอหลักที่5นะคะ 1 2 3 4 5 หลักนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อค่ะ ถักโซ่5ค่ะ ควักธรรมดาลงในช่องนี้ค่ะ ต่อไปค่ะถักโซ่5ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ถักโซ่5ค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาหลักพอ1คอลงในช่องกลางค่ะ3หลักค่ะ พอ1คอ3หลักค่ะ ต่อไปค่ะถักโซ่2ค่ะ พอ1คอลงในช่องเดิมนะคะ3หลักค่ะ2และ3ค่ะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะก็คือเป็นการเริ่มดอกที่เริ่มแถวที่5ค่ะ เราก็จะถักมาเรื่อยๆนะคะถักมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้คือจุดนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการเชื่อม แขนเหมือนเดิมนะคะเชื่อมแขนอีกฝั่งหนึ่งค่ะฝั่งนี้เราเชื่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราถักมาให้ถึงจุดที่เราเชื่อมกันเลยนะคะ ค่ะพอเราถักมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะก็คือจุดนี้ค่ะเรามาถักถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะมาถึงจุดที่เรามาร์กแขนไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ เวลาเราจะเริ่มจุด mark นะคะเราต้องเริ่มจุดเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือเราเริ่มตรงจุดกึ่งกลางเนาะ จุดกึ่งกลางคือตรงนี้ค่ะจุดเริ่มต้นต่อไปค่ะเราจะทำการเชื่อม2ชิ้นนี้นะคะวิธีการเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราจะทำช่องโซ่ทั้งหมด24ช่องนะคะสำหรับการถักลายทำเกล็ดปลาวาฬทั้งหมด6ดอกด้วยกันนะคะ เราก็มาดูค่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เราทำช่องโซ่นะคะก็คือถักโซ่5ค่ะ3 4 5แบบนี้นะคะพอ1คอลงในจุดเริ่มค่ะ1หลักแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเราก็ถักโซ่5ค่ะ พอ1คอลงในช่องเริ่มต้นค่ะ ผ่านเส้นได้2เส้นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราทำทั้งหมด24ช่องด้วยกันนะคะ ค่ะพอเราถักช่องโซ่นะคะครบ24ช่องแล้วนะคะจุดเชื่อมของเราชิ้นล่างค่ะหรือแผ่นด้านล่างนี้นะคะเราก็จะเชื่อมเหมือนเดิมนะคะ วิธีการเชื่อมก็ ควักธรรมดาลงในช่องโซ่หรือว่าลงในหลักนี้เลยก็ได้ค่ะ คล้องเข็มลงไปเลยนะคะควักธรรมดาก็คือไม่พันหัวเข็มค่ะ1ครั้งแบบนี้ค่ะ ถักโซ่คั่นไว้ก่อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้งาน เชื่อมชิ้นด้านที่2นะคะฝั่งนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่วงแขนเรานะคะตรงฝั่งด้านนี้จะเป็นเสื้อเราค่ะ เพื่อนๆจะแกะ เข็มกลัดออกเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อเลยนะคะ พอเรามาเชื่อมจุดชิ้นล่างแบบนี้แล้ว แคปก็จะกลับด้านแบบนี้ค่ะ เราก็จะถักให้เหมือนกับชิ้นบนที่เราถักเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถักมาเรื่อยๆ ถักจนมาถึงจุดเชื่อมจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการถักต่อนะคะ เดี๋ยวเราถักไปเลยค่ะ วิธีการถักคงจะไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ถักเหมือนเดิมอะค่ะ เหมือนที่เราถักเมื่อกี้ เดี๋ยวแคปถักให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สักหนึ่งรอบ สักหนึ่งดอกนะคะ เราถักโซ่5ค่ะ ถักโซ่5ควักธรรมดาลงในหลักพอ1คอหลักที่5นะคะ 1ครั้ง ถักโซ่5ค่ะ แบบนี้นะคะ พอ1คอลงในช่องกลางหรือช่องโซ่3หลักค่ะ ในช่องเดียวกันแบบนี้นะคะ 2และ3ค่ะ ค่ะ ต่อไปขั้นด้วยโซ่2ค่ะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คอลงในหลักนี้เลยนะคะ 3หลักค่ะ ค่ะ ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ถักหลักการเดียวกันค่ะ ถักมาเรื่อยๆจนถึง จุดตรงนี้นะคะ จนถึงมุมนี้ค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาจนถึงจุดเชื่อมนะคะ จุดเชื่อมของฝั่งที่เราทำไปแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เรามาถึงจุดเชื่อมค่ะ พอเรามาถึงจุดเชื่อมแบบนี้นะคะ เราก็ถักควักธรรมดานะคะ ลงในจุดนี้ได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ เห็นไหมคะ ถักเลยค่ะ 1ครั้ง ควักธรรมดาก็คือไม่พันหัวเข็มนะคะ แบบนี้ค่ะ ถักโซ่ขั้นไว้ซะหน่อย แบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพอเราถักแล้วเราจะได้งานลักษณะยังไง แป๊บหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เราก็ลองพับครึ่งนะคะ ลองพับครึ่งเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้งานของเราลักษณะนี้นะคะ ช่วงแขนเราเสื้อเราดูตัวใหญ่มากเลย เพราะว่าเราสาวอวบนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราถัก ตัวเล็กมันใส่ช่วงแขนเราไม่ได้นะคะ แต่นี้เรายังดูภาพไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ละค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆเพื่อนๆที่เขาไซส์เล็กๆนะคะ เขาก็จะทำเล็กๆนะคะ ตรงนี้ประมาณ2ดอกหรือ3ดอกค่ะ แต่แคปหรือว่าถ้าใครไม่แน่ใจว่ามันใส่ได้ไหม ถ้าถักแบบนี้แล้วลองคล้องตรงคอแล้วก็สอดแขนเหมือนสวมเสื้อได้เลยนะคะ ถ้ามันไม่รั้งหรือว่ามันไม่แน่นก็แปลว่าพอดีค่ะ เราก็จะได้ใส่เสื้อที่เราชอบนะคะ <laughs> ค่ะ ที่เราถักเองด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ คุณแคปก็จะพาเพื่อนๆถักถึงจุด มาร์กจุดแรกนะคะ หรือจุดแยกแขนของเราแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้านะคะ เราก็จะมาถักช่วงตัวค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นจากจุดนี้เนี่ยเราจะถักยังไงทำยังไงนะคะ ให้ได้เป็นช่วงตัวแบบนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ถักตามนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยมากๆเลยที่บางงานช้ามากที่จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากว่าคุณแคปก็ มีงานที่ทำเนาะก็เลย ไม่สามารถมาได้บ่อยๆ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามมาหาแฟนๆ ให้เร็วที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ